รวม 5 คีย์บอร์ดราคาไม่เกิน 1,000 อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2022 มีตั้งแต่งบ 500 นิด ๆ ได้ Hot Swap แล้วก็แต่ง Keycap มาให้แล้ว สายงบน้อยเนี่ยไม่ควรพลาด ยังไงก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ สวัสดีชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยค่ะ ในคลิปวันนี้ก็จะมารวบรวม 5 คีย์บอร์ดราคาไม่เกิน 1,000 ให้นะคะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าในการจัดอันดับครั้งนี้ตัวเลขแต่ละอันดับไม่ได้มีผลแต่อย่างใดเป็นแค่การเรียงเฉยๆค่ะ แล้วก็จากที่เฟซลองไปหาข้อมูลมาเนี่ยบางคีย์บอร์ดจะมีรูปภาพน้อยนะคะ อาจจะวนรูปซ้ำสักหน่อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจัดอันดับกันเลยค่ะ อันดับที่ 5 RAZEAK RK-X16 ตัวนี้ต้องอยู่ในอันดับจริงๆค่ะ เพราะราคาของเขาถือว่าถูกสุดๆแล้วใน range ของ Mechanical Keyboard โดยสเปคของน้องจะเป็นคีย์บอร์ด full size ใช้วัสดุเป็นพลาสติก สายการเชื่อมต่อจะติดมากับตัวคีย์บอร์ด โดยหัวการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type A สามารถกดคีย์บอร์ดพร้อมกันได้ถึง 19 ปุ่ม และส่วนของ Keycap ค่ะทำการยิงเลเซอร์ไฟลอดมาแค่แถวบน หรือว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษส่วนภาษาไทยเนี่ยจะเป็นการสกรีนเท่านั้น มาดูที่ด้านของสวิตช์กันบ้าง โดยแบรนด์นี้จากที่เฟซลองไปดูข้อมูลมานะคะ เขาใช้เป็น Blue Switch ทางแบรนด์เคลมว่าเป็นสวิตช์จาก Outemu ซึ่งเจ้าแบรนด์นี้ก็จะเห็นในท้องตลาดค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับคีย์บอร์ดราคาประหยัด โหมดไฟตัวนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบมินิ RGB นะคะ ซึ่งแต่ละแถวเนี่ยมันจะมีสีที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ค่ะ แต่จะปรับได้แค่โหมด ตัวนี้เขาจะรองรับอยู่ที่ 7 โหมดด้วยกัน มาดูที่ราคากันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้ที่เฟซเห็นในตลาดจะมีอยู่ประมาณสัก 590 หรือว่าประมาณ 510 บาท มีสีให้เลือกทั้งดำ ขาว ชมพู ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ แต่ถ้าเกิดใครซื้อในช่วงตอนลดราคานะคะ บางคนได้ราคาอยู่ที่ 300 ก็มีเหมือนกัน แนะนำว่ารอซื้อวันที่มีโปรโมชั่นจะได้คุ้มๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีรับประกันให้ด้วย 1 ปีเนาะ หากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ และอันดับต่อมาอันดับที่ 4 Oker K425 มาแบบแตกต่างจากตัวที่แล้วสักนิดนึงค่ะ โดยในรุ่นนี้เขามาเป็นคีย์บอร์ดขนาด TKL และสิ่งที่เฟซรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ก็คือตัว body แล้วก็ keycap ของเขาค่ะ เขาจะมีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำล้วน สีขาวแต่ง keycap สีฟ้า และสีขาวแต่ง keycap สีเขียว แถมมาในราคาที่ถูกเนี่ยแต่งมาให้พร้อมใช้น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับการเชื่อมต่อตัวนี้เขาจะมีสายติดมาให้ที่ตัวคีย์บอร์ดแล้วนะคะ เป็นพอร์ต USB Type A ในด้านของวัสดุก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ แต่เหมือนเพจด้านหน้าของเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะ และอย่างที่บอกไปว่า keycap เขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นวัสดุ ABS ทำการยิงเลเซอร์ไฟลอดมาแค่ฟอนต์ภาษาอังกฤษแถวบนเท่านั้น ส่วนภาษาไทยเป็นแค่สกรีนลงไปหรือว่ายิงเลเซอร์ลงไปเท่านั้นค่ะ ด้านของสวิตช์ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นแค่ blue switch ใช้เป็นของแบรนด์ Outemu เช่นเดียวกันกับตัวที่แล้ว และสำหรับโหมดไฟก็ยังเป็นมินิ RGB เหมือนเดิม แต่ละแถวจะมีสีที่ไม่เหมือนกัน ไม่สามารถปรับสีไฟได้ แต่สามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง 20 แบบสำหรับราคาตรงนี้จะอยู่ที่ 550 บาท ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป จากตัวที่แล้วก็จะถือว่าน่าสนใจขึ้นมานิดนึง เพราะมันมีแต่ง keycap มาให้แล้ว แต่ตัวที่แล้วจะได้เป็นขนาด full size ค่ะ ยังไงก็ลองไปเลือกกันดูเนาะ อันดับที่ 3 nubwo x33 alistar ตอนที่เปิดตัวมาแรกๆ ตัวนี้ได้รับความสนใจเยอะมากๆค่ะ ก็ไม่พลาดที่จะมาอยู่ในอันดับของพวกเราด้วย โดยสเปคและการดีไซน์ของคีย์บอร์ดตัวนี้เขาจะมาเป็นแบบ full size นะคะ body จะเป็นสีดำ แต่จะมีการแต่งลูกเล่นที่ keycap แทนนั่นเองสำหรับการเชื่อมต่อตรงนี้สายจะติดมากับที่คีย์บอร์ดแล้ว พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type A และไฮไลท์สำหรับตัวนี้จริงๆเลย น่าจะเป็นเรื่องของ keycap ค่ะเพค่อนข้างชอบมากๆที่ทาง nubwo เองเนี่ยเขาทำ keycap มาหลายรูปแบบมากๆ ใส่มาในคีย์บอร์ดรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงขาว ม่วงเหลือง ฟ้าขาว หรือจะเป็นสีเหลืองขาว แล้วยิ่งไปตัดกับ body สีดำค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆค่ะ หรือใครอยากได้ดำล้วนเขาก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะ ถ้าดูในเชิงการใช้งานกันบ้างตรงนี้ทำการยิงเลเซอร์ภาษาอังกฤษไฟลอดมาค่ะ แต่ว่าตัวภาษาไทยเนี่ยจะยังไม่ไฟลอดนะสำหรับสวิตช์เองในรุ่นนี้ก็แตกต่างจากตัว 2 หน้านี้เหมือนกันค่ะ โดยจะมี 2 สวิตช์ให้เลือกทั้ง blue แล้วก็ red switch แต่สำหรับแบรนด์สวิตช์เนี่ยตัวนี้เขาไม่ได้แจ้งไว้ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็ยังสามารถใช้งานได้ พวก Mechanical Switch เอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะค่ะ ก็มาจากแหล่งเดียวกันนั่นแหละ ในด้านของโหมดไฟเฟซคิดว่าตัวนี้มันขยับขึ้นมาสักหน่อยดูสวยมากยิ่งขึ้น เขาจะไม่ได้แบ่งเป็นแถวๆแล้วแต่แบ่งเป็นคอลัมน์แทนแนวตั้งนะคะ แต่ก็ยังเป็นมินิ RGB อยู่เหมือนเดิม ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ขนาดนั้น แต่เขาจะรองรับโหมดอยู่ที่ 20 โหมด รวมไปถึงการปรับแต่งแต่ละปุ่มได้ด้วยตัวเองค่ะ ว่าอยากให้ปุ่มนี้ติดไฟหรือว่าไม่ติดไฟ แล้วเขายังมีโปรแกรมรองรับด้วยนะ สามารถเซตพวก macro ต่างๆได้ ก็ถือว่าขยับขึ้นมาเยอะมากกว่า 2 ตัวก่อนหน้านี้ค่ะ รวมไปถึงเรื่องราคาเหมือนกัน เขาจะมีราคาอยู่ที่ 759 บาทนะคะ แพงกว่ามาแบบ 200 แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ตัวนี้เขามีรับประกันสินค้าให้ด้วย 2 ปี มีสวิตช์ให้เลือก 2 แบบทั้ง blue แล้วก็ red เลย หากใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ และในอันดับที่ 2 กับ Philips SPK 8605 ที่หยิบตัวนี้มาเพราะว่าจะได้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาก็เป็นคีย์บอร์ด Mechanical แบบ Full Size 100% แต่ที่หยิบมาเนี่ยคือเขามี knob มาให้ด้วยทุกคน มันจะดูแบบหมุนๆ แล้วก็รวมไปถึงปุ่มฟังก์ชันที่มีมาให้เพิ่มเติม และนอกจากนี้ยังมีที่รองข้อมือมาให้ด้วยค่ะ ใน range ราคาหลักร้อยก็ถือว่าได้ของเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ถ้าในด้านของสเปคตัวนี้เขาใช้วัสดุเป็น ABS พลาสติกค่ะ รวมไปถึงตัวแผง แต่ถ้าในด้านของสเปค body เนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นพลาสติกค่ะ แต่บริเวณแผงด้านหน้าจะใช้เป็นอลูมิเนียม สี body มีให้เลือกทั้งสีดำและก็สีขาว สายการเชื่อมต่อติดมาให้ที่ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นพอร์ต USB Type A และสำหรับส่วนของ Keycap ค่ะ ถ้าเกิดใครเลือก body สีดำ Keycap ก็จะเป็นสีดำ ถ้าเกิดใครเลือกสีขาวก็จะเป็น cap สีขาวทำการยิงเลเซอร์ไฟลอดแถวด้านบนมาให้หรือว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ส่วนภาษาไทยเป็นแค่การสกรีนแปะไว้เท่านั้นค่ะ และในด้านของสวิตช์ที่เพชรไปส่องมาเขาก็มี 2 สวิตช์ให้เลือกทั้ง Blue Switch แล้วก็ Red Switch รองรับการกดอยู่ที่ 50 ล้านครั้ง แต่แบรนด์สวิตช์เพชรก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเป็นของอะไร และเรื่องของโหมดไฟตัวนี้ก็มาแปลกอีกเช่นเดียวกันค่ะ จะทำการแบ่งไฟไว้แต่ละโซน ไม่ได้แบ่งเป็นแถวหรือว่าตามคอลัมน์แล้ว หากเป็นแถว F row ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งโซนการพิมพ์ก็เป็นอีกสีหนึ่งหรือว่าโซน numpad ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่อันนี้เราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้นะคะ จะปรับได้แค่โหมดเท่านั้น โดยตรงนี้จะรองรับอยู่ที่ 20 โหมดค่ะ มาดูที่เรื่องของราคากันบ้าง ตัวนี้จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณแบบ 6-700 นะคะ อย่างที่เฟซเห็นราคาทั่วไปที่ไม่ใช่ราคาลดจะอยู่ที่ประมาณ 780ถึง800 กว่าบาท หรือถ้าเกิดใครอยากรอซื้อตอนช่วงลดราคา flash sale ตัวนี้จะอยู่แค่ 629 บาทเท่านั้น ถูกมากนะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง ยังไงเดี๋ยวเฟซจะพยายามหาร้านที่ราคาดีที่สุดแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ จะได้เข้าไปซื้อกันได้คุ้มๆ และมาถึงอันดับสุดท้ายแล้วก็ตัวไฮไลท์ที่เฟซค่อนข้างจะแนะนำเลยค่ะ นั่นก็คือ Tsunami MK68 Pro แต่บางคนก็อาจจะมีติดเรื่องของไซส์นะคะ เพราะตัวนี้เขาจะเป็น 65%มีทั้งหมด 68 ปุ่ม แต่สเปคส่วนอื่นค่อนข้างจะมาทดแทนส่วนนี้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ เริ่มจากวัสดุของ body เนี่ยจะใช้เป็นพลาสติก ABS มีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนั่นก็คือ Graphite Grey Cement Grey แล้วก็ Sakura Pink เรียกง่ายๆมันก็จะเป็นสีออกแบบเทาๆดำๆหน่อย แล้วก็สีดำแล้วก็สีชมพูค่ะ นอกจากนี้เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อสายของเขาสามารถถอดเข้าออกได้นะคะ โดยตรงตัวคีย์บอร์ดจะรองรับสายเป็น Type C อันนี้ถ้าเกิดใครอยาก custom cable เองใช้ coil cable เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับ keycap ทำการยิงเลเซอร์ภาษาอังกฤษไฟลอดมาที่แถวด้านบนสุดส่วนภาษาไทยเป็นแค่การสกรีนติดไว้เท่านั้น และถ้าเกิดใครกังวลว่าแบบ 65% จะใช้ได้ไม่ครบหรือเปล่า ตรงตัวคีย์บอร์ดก็มีการสกรีนไว้ให้นะคะ สามารถกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ใช้ได้ตามนั้นเลย มาดูที่เรื่องของสวิตช์กันบ้างค่ะ อันนี้ถือว่าเด็ดดวง เขาจะมีสวิตช์ให้เลือกทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Switch Red Switch Brown Switch ใครอยากได้ feel การกดแบบไหน เลือกซื้อได้ตามใจ รวมไปถึงในรุ่น Pro นี้เขามีฟังก์ชันพิเศษนั่นก็คือ Hot Swap ด้วยค่ะ นั่นเลยทำให้คีย์บอร์ดรุ่นนี้มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆที่เฟซพูดมาก่อนหน้านี้สุดๆไปเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากลอง mod อยากเปลี่ยนสวิตช์เอง ตัวนี้รองรับให้เรียบร้อยค่ะ และในคลิปเฟซไม่ได้ถอดโชว์นะคะ เนื่องจากเฟซมีแค่ตัว MK68 ปกติ ก็เลยเก็บภาพ body มาโชว์ให้ได้คร่าวๆเท่านั้นค่ะ มาถึงเรื่องของโหมดไฟ รุ่นนี้เขาก็เอาอีกแล้ว เด่นอีกแล้ว ปกติถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็น mini RGB ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็น Full RGB ค่ะ โดยแต่ละปุ่มเนี่ยเราสามารถปรับสีได้หมดเลย มีลูกเล่นไฟเยอะมาก เขาจะมีโปรแกรมรองรับด้วยนะคะ สามารถปรับผ่านโปรแกรมก็ได้ หรือว่าจะปรับผ่านตัวคีย์บอร์ดก็ได้ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบไม่อยากได้ไฟที่ fix สีมาเป็นแต่ละแถวแล้ว หรือว่าแต่ละปุ่มแล้ว สามารถเลือกได้ตามใจเลยค่ะ และเชื่อได้ว่าคนดูมาถึงตรงนี้ก็น่าจะสนใจตัวนี้กันเนาะ ราคาก็ถือว่าไม่แรงเลยเมื่อเทียบกับสเปคแล้วจะอยู่ที่ 799 บาทค่ะ ถูกมากทุกคนมีทั้งสวิตช์ให้เลือกเยอะ สี body ก็มีให้เลือก แถมยังรองรับ Hot Swap ไฟ RGB แบบ Full อีก ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ถ้ามีโอกาสในอนาคตจะมารีวิวให้ดูกันสำหรับรุ่น Pro แล้วก็ยังมีรุ่นของ Pro Max ด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ 5 คีย์บอร์ดราคาไม่เกิน 1,000 บาท มีตั้งแต่งบ 500 จนมาถึงงบแบบเกือบเกือบพัน แต่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีแหละ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะคะ พยายามหาตัวที่คุ้มที่สุดมาให้แล้วก็เป็นตัวไฮไลท์ประจำปีเลย หากใครสนใจก็ลองไปดูได้ค่ะเพิ่มเติมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย หรือว่าอยากดูคลิปอื่นๆ ก็สามารถกดได้ตามนี้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย